แล้วก็ในหน้าสี่ยังแนะนำอีกว่า ถ้าเจอเรื่องซับซ้อน เราขอให้ Ai ช่วยอธิบายให้ง่ายขึ้นได้นะคะ
อืม อันนี้ดีเลยครับ
หรือถ้าคำถามเรามันใหญ่ไปกว้างไปก็ลองซอยเป็นคำถามย่อยๆ ดูค่ะ
ค่อยๆ ถามทีละประเด็นไป
ค่ะ มันจะช่วยให้ Ai โฟกัสได้ดีขึ้น แล้วก็ให้คำตอบที่ละเอียดตรงจุดมากขึ้นค่ะ
แล้วเรื่องการให้ feedback ล่ะครับสำคัญไหม เห็นในหน้า ห้า กับหน้า แปด ก็มีพูดถึงอยู่
สำคัญมากเลยค่ะ หน้า ห้า นี่เน้นเลย การที่เราบอก Ai ไปว่า เออคำตอบตรงนี้ดีนะ หรือตรงนี้ยังไม่ค่อยใช่ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนเนี่ย มันช่วยให้ Ai เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเองให้ตอบเราได้ดีขึ้นในครั้งหน้าค่ะ
เหมือนเราสอนงานมันไปในตัวเลยนะครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ เหมือนสร้างความสัมพันธ์ในการทำงานที่ดีนั่นแหละ การสื่อสารที่ชัดเจนต่อเนื่องสำคัญที่สุด อย่างที่เขาเปรียบเทียบไว้ในหน้า แปด ค่ะ
ฟังดูแล้วสรุปได้เลยนะครับว่า Ai จากมุมมองของ Wi3.CHATBOT บทที่ หนึ่ง เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ นะครับทำงานคล้ายๆเพื่อนคู่คิดได้จริง ๆ แต่ว่าก็ยังต้องการคำสั่งคำแนะนำที่ชัดเจนจากเรา
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญสุดคือเราต้องใช้วิจารณญาณในการประเมินข้อมูลที่ได้มาเอง เหมือนที่หน้า เก้า สรุปไว้
ถูกต้องที่สุดค่ะ หัวใจหลักคือต้องเข้าใจทั้งจุดเด่นและข้อจำกัดของมัน การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนี่แหละค่ะ คือกุญแจที่จะดึงศักยภาพของ Ai ออกมาใช้ได้เต็มที่ และต้องไม่ลืมว่ามันเป็นแค่เครื่องมือเสริมความสามารถเราเท่านั้น